สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 22 สิงหาคมค่ะ เกมเขาดาวน์1สัปดาห์ซึ่งนักกลยุทธ์ KTAM เริ่มนับถอยหลังตั้งแต่ศุกร์ที่แล้ว 15 สิงหาคม โดยนับถอยหลังเรื่องแจ็คสันโฮลเดินทางมาจนใกล้ถึงบทสรุป โดยคุณโจมพาวเวลจะมาเฉลยการบ้านในงานสัมมนาใหญ่คืนนี้ ยิวพันธบัตรสหรัฐขยับขึ้นแบบ bear flattening ดอลลาร์แข็งค่า ดัชนีหุ้นสหรัฐ S&P 500 ร่วงลง 5 วันทำการติดต่อกัน สัญญาณน้ำมันดิบเริ่ม rebound ขณะตลาดบอนด์ถอยความคาดหวังเฟดลดดอกเบี้ย probability ของการหั่น 25 basis point เดือนกันยายนต่ำกว่า 80% ค่ะ และบลจ.กรุงไทยเปิดขายกองทุน KTW Islamic IPO วันนี้ถึง 2 กันยายนนี้ ข้อมูลณวันที่ 14 สิงหาคม 2568 เป็นกองทุนแรกและกองทุนเดียวในไทยค่ะ ที่เน้นลงทุนในหุ้นต่างประเทศ พร้อมใส่ใจทั้งผลตอบแทนและหลักชะรีอะห์เหมาะสำหรับนักลงทุนชาวอิสลามและนักลงทุนทั่วไป KTW Islamic หรือกองทุนเปิด KTAM World Islamic Equity Passive ระดับความเสี่ยง 6 เน้นลงทุนในหน่วยลงทุนของกองทุน iShares MSCI World Islamic UCITS ETF กองทุนหลัก โดยเฉลี่ยในรอบปีบัญชีไม่น้อยกว่า 80% ของ NAV โดยกองทุนหลักมีนโยบายที่จะสร้างผลตอบแทนให้สอดคล้องกับผลการดำเนินงานของดัชนี MSCI World Islamic Index ซึ่งเป็นดัชนีที่สะท้อนผลตอบแทนจากการลงทุนในหุ้นขนาดใหญ่และขนาดกลางในประเทศพัฒนาแล้วที่เป็นไปตามหลักชะรีอะห์ ลงทุนง่ายๆค่ะ ผ่านแอป KTAM Smart Trade หรือธนาคารกรุงไทยทุกสาขา ขอรับหนังสือชี้ชวนที่บลจ.กรุงไทย โทร 02 686 6100 กด 9 คำเตือนกองทุนนี้มีความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยน ทั้งนี้กองทุนมีนโยบายป้องกันความเสี่ยงโดยดุลยพินิจของผู้จัดการกองทุน ในกรณีที่กองทุนไม่ได้มีนโยบายป้องกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนทั้งจำนวน ผู้ลงทุนอาจจะขาดทุนหรือได้รับเงินคืนต่ำกว่าเงินลงทุนเริ่มแรกได้ ผู้ลงทุนต้องทำความเข้าใจลักษณะสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุนค่ะ มาดูการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันนะคะ SET Index ปิดไปที่ 1,244.79 จุด ลบ 0.27% มูลค่าการซื้อขาย 49,180 ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยทรงตัวรอติดตามความชัดเจนการเมืองในประเทศ รวมทั้งสัปดาห์หน้า MSCI ปรับน้ำหนักดัชนี โดยแม้กลุ่มปิโตรเคมีจะปรับขึ้นแต่ถูกกดดันจากแรงขายการบินไทยและกลุ่มแบงก์ส่วนตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ 13,212 ล้านบาท และยูพันธบัตรอายุ 5 ปีปิดที่ 1.17% ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน 0.01% ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวานนี้ที่ 32 บาท 61 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทปรับตัวอ่อนค่าต่อเนื่องจากเปิดตลาดเช้า เคลื่อนไหวในกรอบแคบๆ ตามทิศทางของค่าเงินในภูมิภาค ทางฝั่งของเอเชียนิกิตลาดหุ้นโตเกียวปิดลบเป็นวันที่ 3 ติดต่อกัน เนื่องจากบรรดานักลงทุนยังคงเดินหน้าเทขายหุ้นในกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์เพื่อทำกำไร หลังจากราคาปรับตัวสูงขึ้นในช่วงที่ผ่านมา นิกิปิดไปที่ 42,610.17 จุด ลบ 0.65% ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดบวกโดยดัชนียังคงปิดที่ระดับสูงสุดในรอบ 10 ปี ขณะที่นักลงทุนรอคอยปัจจัยใหม่ๆที่จะช่วยหนุนตลาดให้คึกคักอย่างต่อเนื่องเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ 3,771.10 จุด บวก 0.13% ค่ะ ทางฝั่งของดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดลบในวันพฤหัส เนื่องจากนักลงทุนกังวลว่าคุณโจมพาวเวลประธานเฟดอาจส่งสัญญาณสนับสนุนการคุมเข้มนโยบายการเงินในการประชุมประจำปีของเฟดที่เมืองแจ็คสันโฮในวันนี้ นอกจากนี้ค่ะ ผลประกอบการที่น่าผิดหวังของบริษัทค้าปลีกรายใหญ่อย่างวอลมาร์ทยังส่งผลกระทบต่อบรรยากาศการลงทุนเช่นกัน ดาวโจนส์ปิดที่ 44,785.50 จุด ลบ 0.34% S&P 500 ปิดที่ 6,370.17 จุด ลบ 0.40% และ NASDAQ ปิดที่ 21,100.31 จุด ลบ 0.34% ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดแทบไม่ขยับในวันพฤหัส ขณะที่นักลงทุนจับตาการประชุมที่แจ็คสันโฮลและในเวลาเดียวกันค่ะ สหรัฐและสหภาพยุโรปได้บรรลุข้อตกลงกรอบการค้าตามที่ได้ตกลงกันไว้เมื่อเดือนที่แล้ว CC40 ปิดที่ 7,938.29 จุด ลบ 0.44% DAX ปิดที่ 24,293.34 จุด บวก 0.07% และฟุตซี่ร้อยปิดที่ 9,309.20 จุด บวก 0.23% ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลหลักๆ หลังมีรายงานบ่งชี้ถึงความแข็งแกร่งของเศรษฐกิจสหรัฐ ซึ่งรวมถึงยอดขายบ้านมือสองที่พุ่งขึ้นมากกว่าคาด ขณะที่นักลงทุนจับตาการกล่าวสุนทรพจน์ของคุณโจมพาวเวลประธานเฟดในการประชุมที่เมืองแจ็คสันโฮรัฐไวโอมิงในวันนี้ ทางฝั่งของสัญญาน้ำมันดิบเวสเท็กซัสตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันพฤหัสเพิ่มขึ้นมา 1.29% ปิดที่ 63 ดอลลาร์ 52 เซนต์ต่อบาร์เรล ท่ามกลางความไม่แน่นอนเกี่ยวกับความคืบหน้าในการเจรจาเพื่อยุติสงครามในยูเครน หลังจากรัสเซียและยูเครนต่างก็กล่าวโทษกันว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้กระบวนการสันติภาพหยุดชะงัก นอกจากนี้ค่ะราคาน้ำมันยังได้แรงหนุนจากสต็อกน้ำดิบของสหรัฐที่ลดลงมากกว่าคาด ซึ่งบ่งชี้ว่าความต้องการใช้น้ำมันยังคงแข็งแกร่ง ส่วนทางฝั่งของเบรนท์ค่ะ บวก 1.24% ปิดที่ 67 ดอลลาร์ 67 เซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนสัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันพฤหัส เนื่องจากการแข็งค่าของเงินดอลลาร์เป็นปัจจัยกดดันตลาด ขณะที่นักลงทุนจับตาแถลงคุณเจอโรมพาวเวลประธานเฟดในการประชุมที่เมืองแจ็คสันโฮในวันนี้ เพื่อหาสัญญาณบ่งชี้ทิศทางนโยบายการเงินของเฟดสัญญาทองคำตลาดโคเม็กส่งมอบเดือนธันวาคมลบ 0.20% ปิดที่ 3,381 ดอลลาร์ 60 เซนต์ต่อทรอยออนซ์ นี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันจันทร์ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินลาสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ